Hello students สวัสดีค่ะนักเรียน You welcome to English class ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษนะคะ uh, Primary three ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม นะคะ วันนี้เราก็จะเรียนเกี่ยวกับ Unit four นะคะ เรื่อง What are you doing คุณกำลังทำอะไรอยู่ Part two ก็คือครั้งที่สองนะคะในชั่วโมงที่ผ่านมานะคะเราเรียน vocabulary ชั่วโมงนี้เรามาทบทวนกันดีกว่าค่ะนักเรียน นักเรียนคะเรามารีวิว vocabulary กันดีกว่านะคะในชั่วโมงนี้เพราะว่าในชั่วโมงที่ผ่านมาพวกเรานะคะเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์กัน เพราะฉะนั้นในชั่วโมงนี้เรามาทบทวนคำศัพท์กันดีกว่าค่ะ Review vocabulary นะคะ Review vocabulary มีคำอะไรบ้างจำได้ไหมว่าในชั่วโมงที่ผ่านมาพวกเราเรียน verb นะคะ verbs ก็คือคำกริยาคำกริยาก็คือคำที่แสดงอาการนะคะ อย่างเช่นกินนอนนั่งเดินพวกเนี้ยเป็นแสดงกริยาที่พวกเรากระทำนะคะเขาเรียกว่า verbs นะจะตามหลังประธานนะคะคำแรกคำนี้ค่ะนักเรียน S W I M ออกเสียงว่า swim swim จำได้ไหมคะว่า swim หมายถึงอะไร บางคนก็อ๋อ swim ได้แล้วนะคะ บางคนถ้าจำไม่ได้ก็ย้อนไปดูคลิปกันนะคะว่าหมายถึงอะไร คุณครูจะเฉลยให้เลยนะคะอ่า swim หมายถึง โอเค look at the picture หมายถึงอะไรคะ เป็นภาพของเด็กผู้หญิงทำอะไรคะ swim ก็คือว่ายน้ำนะคะ โอเคค่ะ คำต่อไป sleep sleep มีคำอะไรบ้าง spell ดูสิคะ S L double E แล้วก็ P ออกเสียงว่า sleep sleep นะคะ หมายถึงอ่า look at อะไรคะ เขากำลังทำอะไรคะนักเรียน กำลังนอนนะคะกำลังนอนนอนหลับด้วยนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปอ่าคำนี้คำนี้ W R I T E นะคะ ออกเสียงว่า write write นะคะ หมายถึงอะไรเอ่ยจำได้ไหม write I write นะคะ I write อ่าเขากำลังทำอะไร เด็กผู้ชายคนนี้กำลังเขียนนั่นเองนะคะ He write นะคะอ่าต่อไปคำนี้ค่ะ P L A Y P L A Y pronounce play play What's mean หมายถึงอะไรเอ่ย Play สังเกตดูรูปภาพนี้ เด็กๆเขาทำอะไรคะนักเรียน เขาเล่นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำว่า play หมายถึงเล่นนั่นเองอ่าต่อไปค่ะ C O O K cook cook What's mean หมายถึงอะไรคะอ้าวคุณแม่ทำให้พวกเราทานทุกวันเลยนะคะ She cook หมายถึงว่าทำอาหารนั่นเองนะคะ ถัดไป next R U N run run What's mean อ่าเด็กผู้ชาย he he อะไรคะ He's run he run เขาวิ่งนะคะ อันนี้ก็คือ verbs นะคะ คุณครูทบทวนให้เป็นบางส่วนนะคะ โอเคนะเอาอ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำแรกคำนี้ก็คือ swim swim ต่อไป sleep sleep write write play play cook cook run run เป็นยังไงคะจำได้ไหมถัดไปเลย Let's go อ่านี่คือคำศัพท์ที่พวกเราเรียนในชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ มีคำไหนบ้าง โอเค คำแรกนะคะ drink เนี่ยเห็นไหมคะ คุณครูมีคำอ่านให้นักเรียนแล้วก็มีความหมายด้วยนะคะ drink คืออะไรคะ ดื่มคำที่สอง eat กิน ride ขับขี่ ride a bike bike ก็คือจักรยานเห็นไหมคะ เขาขี่จักรยานเนาะ ต่อไป read R E A D read หมายถึงอ่านนะคะ S W I M ออกเสียงว่า swim หมายถึงว่ายน้ำ sleep sleep นอน write write เขียน play play เล่น cook cook ทำอาหาร run Run R U N run วิ่งนะคะเป็นยังไงคะเออถ้านักเรียนจำคำอ่านไม่ได้นักเรียนก็มาดู คำอ่านที่ คุณครูทำไว้ให้นะคะฝึกอ่านให้คล่องนะคะฝึกเขียนให้คล่องฝึกอ่านให้คล่องก็จะจำความหมายได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการเรียนคำศัพท์นักเรียน ต้องเขียนด้วยแล้วก็ รู้ความหมายด้วยนะคะถัดไปค่ะ ทีนี้ใน ใน unit four เนี่ยนะคะ What are you doing เป็นเป็นคำถามที่ถามในว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่เพราะฉะนั้น verb ที่เราจะ ใช้กับคำถามนี้ก็ต้องเป็น verb เติม ing ก็คือ กำลังกระทำในขณะที่พูดเพราะฉะนั้น verb ที่นักเรียนเรียนมาแล้วเนี่ยนักเรียนต้องมาผันให้เติม ing เข้าไปนะคะอย่างเช่นคำที่หนึ่ง drink ใช่ไหม drink หมายถึงดื่มใช่ไหมคะเติม ing เข้าไปเป็น drinking drinking หมายถึงกำลังดื่มถ้า drink เฉยๆหมายถึงดื่มนะคะถ้า drinking ก็หมายถึงกำลังดื่มนะคะเอาคำที่สอง eat eat ก็จะเป็น eating ออกเสียงตามคุณครูนะคะ eating หมายถึงกำลังกินนะคะ ride ride อ่าอันนี้หมายถึงกำลังขับขี่แต่ว่านักเรียนมาดูตรงนี้ค่ะ นักเรียนมาดูคำว่า ride ตรงนี้นะคะปกติถ้าเป็น ride เนี่ย verb เนี่ยมันจะมีตัว e ด้วยใช่ไหมแต่ถ้านักเรียนมาเติม ing เข้าไปตรงนี้จะตัด e ออกแล้วก็เติม ing เข้าไปอ่านออกเสียงว่า riding นะคะ riding หมายถึงกำลังขับขี่อันนี้เป็นข้อยกเว้นนะคะถ้า verb ตัวไหนที่ลงท้ายด้วย e ให้ตัด e ออกนะคะแล้วก็ค่อยเติม ing เข้าไป นะคะ ต่อไปค่ะ read คำนี้นะคะ r e a d read เติม ing ก็จะเป็น reading reading กำลังอ่านนะคะ swim swim ว่ายน้ำใช่ไหมคะ ว่ายน้ำมาดู มาดูมาดูการเติม ing ของคำว่า swim อ่า swim นะคะก่อนที่นักเรียนจะเติม ing เข้าไปนักเรียนต้องเติม m เข้าไปอีกหนึ่งตัวก็คือพยัญชนะตัวสุดท้ายเข้าไปอีกหนึ่งตัวนะคะก็จะกลายไปเป็น swimming swimming กำลัง ว่ายน้ำนะคะ ต่อไปค่ะคำว่า sleep sleep S L E E P sleep เป็น sleeping sleeping กำลังนอนนะคะ write write อันนี้เหมือนกันกับคำไหนคะ เหมือนกันกับคำว่า ride ขี่ใช่ไหมคะนักเรียนจะต้องทำยังไงก่อน นักเรียนจะต้องตัดตัว e ออกซะก่อน แล้วค่อยเติม ing เข้าไป ก็จะเป็น writing writing กำลังเขียนเห็นไหมคะ มีข้อยกเว้นใช่ไหม ต่อไปคำว่า play play คำนี้นะคะ play เติม ing เข้าไปได้เลยเป็น playing playing กำลังเล่นนะคะ cook c O O K cook เป็น cooking cooking กำลังทำอาหาร run run เป็น running เห็นไหมคะเนี่ยเข้าเข้าเข้ากฎตรงนี้เลยนะคะ เหมือนกับคำว่า swim ใช่ไหมคะ ก็คือเติมตัว n เข้าไปอีกหนึ่งตัวแล้วก็เติม ing เป็น running หมายถึงกำลังวิ่งนะคะเนี่ยมีคำศัพท์ยกเว้นอยู่กี่คำคะสี่คำ คำที่หนึ่งก็คือคำว่า ride ride หมายถึงขี่นะคะ ขับขี่ เวลานักเรียนจะเติม ing เข้าไป นักเรียนต้องตัดตัว e ออกก่อนนะคะ ค่อยเติม ing เข้าไปเป็น riding คำที่สองคำว่า swim มาดูคำว่า ride ก่อนนะคะ เหมือนกับคำว่า ride ขับขี่เนาะ อันนี้ออกเสียงว่า right นะคำสุดท้ายจะไม่เหมือนกัน อันนี้ ride ride อันนี้ write write ลงท้ายด้วยตัว te write it สระอินะคะ write it อ่าตัดตัว e ออกแล้วก็ไปเติม ing เป็น writing นะคะกำลังเขียนอ่ามาดูคำว่า swim กันเห็นไหมคะ swim หมายถึงว่ายน้ำ ถ้าจะเติม ing เข้าไปก็เติม m เข้าไปอีกตัวท้ายนะคะ เป็น swimming เช่นเดียวกับคำว่า run run นะคะ run ก็เติมตัว n เข้าไปอีกหนึ่งตัวเป็น running หมายถึงกำลังวิ่งนะคะ โอเคอ่ามาอ่านพร้อมกันอีกเที่ยวหนึ่งเนาะคำแรกอ่านว่า drink ก็ไปเป็น drinking ใช่ไหมคะ eat เป็น eating ride เป็น riding read reading swim swimming sleep sleeping write writing play playing cook cooking Run running นะคะ running คือลงท้ายด้วยพยัญชนะตัวไหนเราก็ออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นนะคะ โอเคนะคะจำให้ได้นะ โอเคนะคะนักเรียนเมื่อเราเรียนการเติม ing หลัง verb แล้วนะคะเราก็มาดูความรู้เพิ่มเติมกันนะคะความรู้เพิ่มเติมเพื่อที่จะนำไปแต่งประโยคในการตอบคำถาม What are you doing กันนะคะรูปประโยคนะคะก็คือรูปประโยคที่แสดงการกระทำที่ กำลังกระทำอยู่ในขณะนี้ขณะนี้ก็คือขณะที่พูดนะคะในขณะที่พูดในขณะที่ทำเราจะใช้โครงสร้างของประโยคนี้เป็นออย่างเช่นคุณครูกำลังสอนนักเรียนอยู่เนี่ยนะคะคำว่า teach เป็น verb ใช่ไหมถ้ากำลังสอนก็จะเป็น teaching I am teaching ฉันกำลังสอนอยู่ มาดูโครงสร้างประโยคกัน ประธานนะคะประธานมีอะไรบ้างคะ subject pronoun subject pronoun มีอะไรบ้างมี I he she it แล้วก็ J V U นะคะทำหน้าที่เป็นประธานตามด้วย verb to be นะคะ verb to be verb to be ในที่นี้มีอยู่สามตัวตัวแรกก็คือ is am แล้วก็ are verb to be ทั้งสามตัวนี้นะคะนักเรียนจะต้องผันไปตามประธาน ประธานเป็นคำไหนก็ต้องผันไปตามนะคะให้เลือกใช้นะแล้วก็ตามด้วย verb ก็คือคำกริยาที่พวกเราจะต้องเติม ing เข้าไป นะคะโอเค example นะเรามาดูตัวอย่างกันประโยคแรกนะคะ ครูให้ คำว่า ครูให้ I มาเป็นประธานเป็น subject I ต้องคู่กับ am นะคะ I คู่กับ am จะไปใช้กับ is ตัวนี้ไม่ได้ ใช้กับ are ก็ไม่ได้ am จะคู่กับ I ตลอดเป็น I am ตลอด โอเค look at the picture เด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรคะ กำลังว่ายน้ำใช่ไหมคำว่าว่ายน้ำคำศัพท์ verb ว่ายน้ำคืออะไร จำได้ไหม คือคำว่าอะไรคะ คำว่า swim ใช่ไหม S W I แล้วก็ M swim อ่ะจำได้ไหมกฎการเติม ing เราเติม ing เข้าไปเลยไหม เป็น swimming เลยไหมคะบางคนจำได้ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะคุณครู ก่อนที่จะเติม ing ต้องเติมพยัญชนะตัวสุดท้ายเข้าไปก่อน แล้วก็ค่อยเติม ing เข้าไปเป็น swimming นะคะ swimming อ่านลายมือคุณครูออกไหมคะนักเรียน อ่าเติม m เข้าไปอีกหนึ่งตัว แล้วก็ค่อยเติม ing เป็น I am swimming ฉันกำลังว่ายน้ำอยู่นะคะะดูตัวอย่างที่สองกัน ครูให้คำว่า he นะคะ ครูให้คำว่า he เป็น subject นะ verb to be ใช้กับ is เพราะว่า he ตัวนี้คือแทน แทนใครคะ แทนเขาผู้ชายคือคนคนนี้ ถ้าเป็นผู้ชายเราจะใช้ subject เป็น he แล้ว he ก็ต้องใช้กับ is นะคะ ใช้กับ is verb to be จะไปใช้กับ am ก็ไม่ได้ เพราะว่า am ใช้เฉพาะ I นะคะ แล้วก็ใช้กับ are ไม่ได้ด้วย เพราะว่าเป็นคนคนเดียว verb to be ต้องเป็น is นะคะ เป็นประธานที่เป็นเอกพจน์ verb to be ต้องเป็น is เขากำลังทำอะไร กำลังเขียนใช่ไหมคะ verb ที่แปลว่าเขียนจำได้ไหมคะนักเรียน ที่แปลว่าเขียนก็คือ verb อะไรคะคำว่า write ใช่ไหม write มีตัวอะไรบ้าง มีตัวอ่า W R I T แล้วก็ตัว E ออกเสียงว่า write ใช่ไหมคะอ่า write ถ้าเป็นฉันกำอ่าเขากำลังเขียนต้องเติม I N G เข้าไปเป็น writing แบบนี้ใช่ไหมคะนักเรียนเออใช่หรือเปล่าอ๋อมีนักเรียนบางคนแย้งครูบอกว่าไม่ใช่ค่ะ คุณครูมันผิดนะคะอ่าก่อนที่จะเติม ing เข้าไปนะคะ นักเรียนจะต้องเอาตัว e ออกไปก่อนแล้วค่อยเติม ing เป็น writing นะคะ เขากำลังเขียนเป็น he is writing นะคะ เขากำลังเขียนหนังสืออยู่นะ อ้าว ต่อไปดูประโยคนี้ คุณครูให้คำว่า she เป็น subject นะคะ เป็นประธาน ทำไมถึงใช้ she ก็เพราะว่าในภาพนี้เป็นเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิง pronoun ของผู้หญิงก็คือ she นะคะอ่าเป็นเอกพจน์บุรุษที่สามใช่ไหมอ่าก็เติม verb to be is ใช้กับ are ไม่ได้ เพราะว่าในภาพนี้เป็นเด็กผู้หญิงคนเดียวนะคะ เป็น she is คำว่านอนอ่าคำว่านอน verb ที่หมายถึงนอนคืออะไรคะคำว่า sleep ใช่ไหม S L double E แล้วก็ตัว P อันนี้เข้ากฎอันไหนไหมคะเออไม่ได้เพิ่มพยัญชนะตัวสุดท้ายไม่ได้ตัด e ออก ใช่ไหมเพราะว่ามันไม่มีตัว e ลงท้าย เราก็เติม I N G เข้าไปเลยนะคะ เป็น sleeping she is sleeping เธอกำลังนอนหลับนั่นเอง เป็นยังไงคะ การทำประโยคนะคะ ให้ตามโครงสร้างที่จะไปตอบนะคะใน What are you doing ก็คือเป็นประโยคที่เป็นเหตุการณ์ที่กำลังกระทำในขณะที่พูดนะคะ ก็เป็น I am swimming ฉันกำลังว่ายน้ำ He is writing เขากำลังเขียนหรือ She is sleeping เธอกำลังนอนหลับนั่นเอง เป็นยังไงง่ายไหม อย่าลืมโครงสร้างก็แล้วกัน ประธานตามด้วย verb to be นะคะ แล้ว verb to be ก็ต้องผันไปตามประธานด้วยนะ ไม่ใช่ว่า he ไปใช้กับ am ได้ แล้วก็ I มาใช้กับ is ได้ไม่ใช่นะคะ ต้องดูให้ดีต้องจำให้ได้ เอาละค่ะ จบแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ ให้นักเรียนจำแล้วก็นำไปทำ worksheet ให้ถูกหมดเลยนะคะ ถ้านักเรียนดูคลิปที่คุณครูสอนนักเรียนก็จะจำได้นำไปทำแบบฝึกที่ครูให้ทำได้นะคะ โอเคค่ะ Thank you for your attention. Bye bye. ขอบคุณสำหรับการตั้งใจเรียนของนักเรียนขอบใจ Thank you.